วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกเสียใจที่สุดในชีวิต เพราะผมได้ทราบข่าวร้ายจากคุณย่าของผมผ่านทางโทรศัพท์ ถึงการจากไปอย่างไม่มีทางหวนกลับของคุณปู่ของผม แต่ที่ทำให้ผมรู้สึกแย่ยิ่งกว่านั้นก็คือ ผมไม่สามารถที่จะเดินทางไปส่งท่านขึ้นสวรรค์เป็นวาระสุดท้ายด้วยตัวของผมเองได้ เพราะเหตุผลอะไรน่ะเหรอ เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟัง เมื่อหลายปีก่อน ในตอนที่ผมเป็นเด็ก ผมอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ในเมือง แต่ถ้าวันไหนว่างๆ หรือปิดเทอม ผมจะปั่นจักรยานไปขลุกอยู่กับคุณปู่และคุณย่าที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในชนบท ซึ่งผมจะต้องปั่นจักรยาน 2 ชั่วโมงกว่าๆ กว่าจะไปถึง แต่สำหรับผมแล้ว มันก็คุ้มค่า เพราะคุณปู่กับคุณย่าเป็นคนแก่ที่แสนใจดี ท่านทั้งสองมักมีอะไรดีๆ มาให้ผมเสมอ รวมทั้งจักรยานคันนี้ด้วย แถมบรรยากาศแถวชนบทยังปลอดโปร่งโล่งสบาย ซึ่งผมชอบบรรยากาศแบบนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ทว่าก็มีเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลที่ทำให้ผมไม่สามารถกลับไปยังสถานที่ที่ผมรักได้ตลอดกาล
อิหยังวะนี่
คุณอัดคลิปอยู่ติ
ในตอนนั้นเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ อากาศช่วงนั้นดีมาก และโรงเรียนผมก็ปิดเทอม ดังนั้นผมจึงตัดสินใจขึ้นคร่อมจักรยาน มุ่งตรงไปยังบ้านของคุณปู่กับคุณย่าในทันที
เป็นไดอันนี้ ตาย
แต่เมื่อไปถึง กลับปรากฏว่าท่านทั้งสองไม่อยู่บ้าน ผมจึงยืนรอ นั่งรอ นอนรอ แล้วก็รอ รอ รอ จนกระทั่งผมเบื่อ ผมจึงไปปั่นจักรยานเล่นอยู่ที่สนามหญ้าหลังบ้านของคุณปู่
อุ้ย ไปไสก็เจ็บโตเว้ย
แล้วในขณะนั้นเอง จู่ๆ ก็มีลมพัดวูบมา จนผมรู้สึกเสียวสันหลังวาบ พลันก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากที่ไหนสักที่ ผมกวาดสายตามองหาที่มาของเสียงไปทั่วบริเวณ จนกระทั่งสายตาของผมไปหยุดอยู่ที่หมวกสีขาวขนาดใหญ่ ที่ขยับไปมาอยู่เหนือพุ่มไม้หลังกำแพง และเมื่อผมสังเกตดีๆ ผมก็ถึงกับตกใจ เพราะว่าหมวกใบนั้นมันสวมอยู่บนหัวของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสูงใหญ่มาก สูงกว่ากำแพงบ้านคุณปู่ที่สูง 2 เมตรเสียอีก ผมเพิ่งรู้สึกตัวว่าเธอกำลังจ้องมองมาที่ผม พร้อมกับทำเสียงประหลาดๆ นั่นตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเธอกำลังส่งยิ้มให้กับผม แต่รอยยิ้มและสีหน้าท่าทางของเธอกลับทำให้ผมขนหัวลุก ผมกลัวเธอมาก ฉี่แทบราด ผมรีบทิ้งจักรยาน แล้วรีบวิ่งไปที่หน้าบ้านทันที คุณปู่กับคุณย่ากลับมาในที่สุด สิมาก็บ่บอกกันก่อน มามามา กินน้ำชาในบ้าน ท่านชวนผมมานั่งดื่มน้ำชา เราพูดคุยกันหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการเรียนของผม จนกระทั่งผมได้หยิบเอาเรื่องหญิงสาวร่างสูงมาพูดคุยในวงสนทนา คุณปู่กับคุณย่าก็พูดตอบประมาณว่า อืม อืม อ่า อ่า อืม ยังไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ จนกระทั่งเมื่อผมบอกว่าหญิงสาวคนนั้นได้ทำเสียงประหลาด เป็นเสียงแบบนี้แหม โบ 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 เพียงแค่นี้แหละ คุณปู่กับคุณย่าก็มองหน้ากันเลิ่กลั่ก แล้วพร้อมใจกันหันหน้ามามองผม ริ้วรอยแห่งความวิตกกังวลปรากฏเด่นชัดบนใบหน้าของทั้งสองท่าน ไปเห็นผู้หญิงคนนี้ตอนใด บ่ายๆ ครับ ไปเห็นอยู่แถวใด หลังบ้านปู่ครับ ผู้หญิงคนนี้สูงประมาณใด สูงกว่าฮั้วหลังบ้านครับ เมื่อผมตอบคำถามนี้ออกไป คุณปู่ถึงกับชะงักหน้าถอดสี คุณย่ายกมือขึ้นปิดปาก ก่อนที่คุณปู่จะถามคำถามสุดท้ายออกมาเบาๆ มันจ้องหน้า เต็มตาเลยครับ บ่แม่น บ่แม่น เรื่องนี้บ่แม่นเรื่องธรรมดาแล้ว ก่อนที่ท่านจะรีบผุนผันลุกขึ้นไปยังโทรศัพท์บ้านที่ติดตั้งไว้ที่ห้องโถงพร้อมกับปิดประตู ผมได้ยินเสียงคุณปู่คุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้ และจับใจความไม่ได้ว่าคุยเรื่องอะไรกันเพราะเสียงเบามาก ผมรู้สึกงงมากว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ผมหันไปมองคุณย่าเพื่อหวังคำตอบ แต่คุณย่ากลับส่งยิ้มฝืดๆ ให้กับผม และนั่งตัวสั่นเหมือนเจ้าเข้า ผมจึงไม่กล้าถาม แต่มันยิ่งเพิ่มความสงสัยให้ทวีคูณเพิ่มขึ้น เดี๋ยวจั่งถ่าถามปู่ก็ได้ แต่เมื่อคุณปู่กลับมา
เหมียว
ยังไม่ทันที่ผมจะปริปากพูดอะไร ท่านก็สั่งผมทันที คืนนี้โตห้ามกลับบ้านหรือไปไสเด็ดขาด โตจะต้องนอนอยู่บ้านปู่จนฮอดมื้ออื่นเช้า บ่มีปัญหาครับ แต่ผมอยากรู้ว่ามันเกิดหยังขึ้น ถามย่าโตเอา ปู่บ่มีเวลาตอนนี้ ปู่ต้องไปฮับเคซัง เดี๋ยวสิบ่ทันการ เมื่อคุณปู่พูดจบ คุณปู่ก็ก้าวเท้ายาวๆไปขึ้นรถกระบะ และขับออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว แล้วคุณย่าก็อธิบายให้ผมฟังว่า ผู้หญิงที่ผมเห็นคือท่านฮาจิซาคุซามะ ท่านฮาจิซาคุไม่ใช่มนุษย์ ท่านเป็นปีศาจในร่างของหญิงสาว ส่วนการปรากฏตัวของท่านฮาจิซาคุซามะในแต่ละครั้งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป บาง